ลูกนี้เข้าวงมา จกขึ้นมาใบที่สองใส่คาเลยครับผมใบนี้ตีสวยมากนี่เข้าวงมา จกขึ้นมาโอ้โหลูกนี้ตีได้ดีแล้วเปลี่ยนเก็บหนึ่งแต้มในสนามให้กับทีมของอาร์ตพิจิตรได้ครับผม โอเคครับผมกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านอีกรอบหนึ่งนะครับผมนะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการพิบูลสองสามสองห้า Open ครั้งที่สี่นะฮะก็คู่นี้ครับผมเป็นคู่
อีทอง
ระหว่างทีมบังแนนเจอกับทีมอาร์ตพิจิตรนะฮะ
ทอง
คู่นี้นี่ผมบอกมันแน่นอนครับในประเภททั่วไปนะ
พร้อมแล้วเริ่มได้เลย
ครับใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์ก็แล้วหนึ่งแชร์ครับใครยังไม่กดติดตามเพจนี้ฝากกดติดตามเพจนี้ด้วยฮะทีมของบังแนนครับผมมาร์คลพบุรีคู่กับบอยลพบุรีนะครับทีมของอาร์ตพิจิตรเนี่ย อ่า
เอาอะไรอ้น
บูมนะครับบูมคู่กับตู้นะครับ
โยนไปแล้ว เมื่อกี้เขาเป้าไปบนด้วยมั้ง
พี่ไปคุมกล้องไออ้นก่อน เอาครับเรามาดูครับผมในไม้แรกกันเลยนะฮะ ไม้แรกนี่เปิดมาหาแก่นไม่เจอเลยฮะเล่นกันค่อนข้างไกลอยู่ครับ เรามาดูครับทีมของอาร์ตพิจิตรครับเข้าวงมา ตู้นะครับคนนี้ จะขึ้นมาคุมโซนอยู่ตรงไหนให้กับทีมอาร์ตพิจิตรครับตึบแล้วลูกนี้ขึ้นมาคุมโซนโอ้โห
ทอง
หลุดฮะ
ทีเนี้ย โจนบอกว่าอยากปรับสนามแต่ทีนี้ดูแล้วมันจะปรับยังไง
ไม่ต้องปรับ
ข้างล่างมันแข็ง
เอาครับลองมาดูครับลูกนี้จะทำไงครับ
เพราะถ้าเกิดเอาหินออก เรื่องใหญ่
อย่างเงี้ยหนักเล่นยาก
มันไม่ใช่พี่พอมันเล่นยากเกินไปลูกที่มันลูกมันตีก็ไม่ค่อยมี
เข้าวงมาครับ ทางด้านทีมของอาร์ตพิจิตรจบ
พอมันเข้าปุ๊บเนี่ยมันไม่อยากตี
มาแล้วตีต่ำไปครับผมใบแรก
ก็เดี๋ยวรอดู ดูทั่วไปว่าเขาเล่น
ยังเสียแต้มอยู่ครับลูกนี้จะซ้ำ
ถ้าเกิดเขาอย่างนี้เขาเล่นแล้วเขาแลกกันมันก็แบบ
อีกหนึ่งใบและลูกที่สองตีไปโดนขยายโซนออกไปเก็บหนึ่งแต้มในสนามฮะ
โจ้อย่าลืมแต้มต่อนะมาเป็นทีมชาติได้แต้มต่อแต้มหนึ่ง อาพิจิตรได้หนึ่งแต้ม
ลูกนี้ครับทางนั้นบอยลพบุรีครับเจาะขึ้นมาคุมโซนใหม่เอาโหแล้วลูกนี้ฮะ เจอตอหลุดโซนไปเยอะเลยฮะ โอ้โห ลงไม่ดีครับไปลงหินครับ หลุดโซนตกน้ำไปครับในสนามยังเสียอยู่หนึ่งแต้ม ลูกนี้บอยลพบุรีดับขึ้นมาคุมโซนใหม่แล้วลูกนี้อ้าวออกนอกสนามไปอีก โอ้โห เอาล่ะครับผมเกิดอะไรขึ้นครับผมสนามนี้ เอาครับ มาร์คลพบุรีลูกนี้จะเล่นยังไงครับ เข้าวงมา ลูกนี้ครับนี่ครับนักกีฬาทีมชาติไทยครับผมมาร์คลพบุรี ตึบ ลูกนี้ drop มาแล้วไม่เดินเลยฮะ สนามมันยังขึ้นยากมาก ครับดูครับจะเล่นยังไงครับผมสำหรับลูกนี้ครับของมาร์คลพบุรี เข้ามา ลูกนี้ จบครับ ตึบ สนามนี้บอกได้เลยว่าเข้าโคตรยากทุกคน เอาครับมาร์คลูกนี้จะเล่นไงครับ เข้ามา ลูกนี้มาร์คลพบุรี จบครับ จบ โอ้โหไปสุดท้ายขึ้นไปได้ดีครับแล้วเปลี่ยนเก็บหนึ่งแต้มในสนามไปได้ หมดมือแล้วครับผมทั้งนั้นทีมของบังแนน เอาครับเรามาดูครับทีมของอาร์ตพิจิตรครับ เอาครับลูกนี้เข้าวงมาตีโดนรับหนึ่งตีติดรับสองครับ เข้าวงมา ลูกนี้จบขึ้น มาแล้วตีโอ้โหตามไปฮะไปนี้ ยังเสียอยู่หนึ่งแต้มในสนามอยู่นะฮะ เอาครับจะทำยังไงครับใบนี้เข้าวงมา ลูกนี้ทีมของอาร์ตพิจิตรเจาะขึ้นมาแล้ว โอ้โหเปลี่ยนหรือเปล่าฮะ น่าจะต้องตีครับผมใบนี้ถึงจะได้แต้ม ในสนามยังเสียอยู่หนึ่งแต้มอยู่ฮะทางด้านทีมของอาร์ตพิจิตร ลูกนี้เข้าวงมาครับคือขึ้นนะครับ ตู้ครับ ลูกนี้จุกขึ้นมาแล้วต่ำเยอะเลยครับผมโอ้โห ไม้แรกครับผมทีมของบังแนนได้หนึ่งแต้มในสนามครับ สกอร์เลื่อนเป็นหนึ่ง ต่อหนึ่งฮะ เอาครับสกอร์เลื่อนหนึ่งต่อหนึ่งครับเรามาดูครับผมในไม้ต่อไปนะ ไม้เมื่อกี้ครับผมทางด้านทีมของบังแนนได้แต้มไม้นี้มีสิทธิ์โยนแก่นเลือกระยะเล่นแล้วก็จะขึ้นมาคุมโซนก่อนนะฮะ โดยบอยลพบุรีนะ เอาผมเรามาดูครับผมบอยลพบุรี จะขึ้นมาคุมโซนใบนี้อยู่ตรงไหนให้กับทีมบังแนน เอาครับเข้ามา ลูกนี้จบขึ้นมาตึบโอ้โหดูฮะสนามเล่นยากมากนะ สนามนี้เล่นแบบโอ้โหโคตรยากอะทุกคนหินมันค่อนข้างใหญ่ เอาครับเรามาดูครับผมทีมของอาร์ตพิจิตรครับส่งตู้อาร์ตพิจิตรไปขึ้นคุมโซน เข้าวงมาครับ จบครับ ตึบ โอ้โห สนามโคตรแข็ง drop มาดังตึบนะ เอาครับเรามาดูครับมาร์คลพบุรีลูกนี้ตีโดนรับหนึ่ง ตีติดรับสองครับเข้าวงมาลูกนี้ ลูกนี้มาร์คลพบุรี จุกมาแล้วใส่ขาหรือเปล่าโอ้โหดูว่าตีอย่างนี้ยังไม่ไปอะทุกคน คือเต็มซอกคอเลยนะฮะ ตึกนี่ฮะเหมือนมันอยู่ในหลุมแล้วมันหลุมนั้นเนี่ยมันมีหินดันไว้ด้วย ไม่ไปครับมาร์คลพบุรีใบแรกตีได้ดีฮะ แต่ไม่ไปครับต้องซ้ำอีกหนึ่งใบ ลูกนี้เข้าวงมา จบขึ้นมาใบที่สองใส่คาเลยครับผมใบนี้ตีสวยมาก นะเอาครับได้สองแต้มในสนาม ยกขึ้นมาใบนี้ปังโอ้สามแต้มเลยครับผมในสนาม เอาครับเรามาดูครับผมทางด้านทีมของอาร์ตพิจิตรลูกนี้จะเล่นยังไง เข้ามา ลูกนี้ จบครับตึบ โอ้โหใบนี้ขึ้นมาคุมโซน ได้เป็นอันดับที่สองนะครับแล้วลูกนี้จะส่งมือตีของอาร์ตพิจิตรมาตีเลยครับ บูมครับลูกนี้เข้าวงมา จุกขึ้นมาโอ้โหลูกนี้ตีได้ดีแล้วเปลี่ยนเก็บหนึ่งแต้มในสนามให้กับทีมของอาร์ตพิจิตรได้ครับผม เรามาดูครับผมมาร์คลูกนี้จะเล่นตรงไหนครับในทีมของบังแนน เหมือนจะตีสวนเลยนะฮะ แต่ การคุมโซนนี่โอ้โหห่างจากแก่นเป็นกิโลเลยนะฮะ ลูกนี้ไม่สนใจแล้วตีก่อนเลย เข้าวงมาครับ มาครับตีโดนรับหนึ่งตีโดนรับสองครับตีติดรับสาม ลูกนี้จกขึ้นมาแล้วใส่คาไปอีกหนึ่งลูกครับผมโอ้โห แน่นๆครับผมทุกคน จกมาครับแล้วปักเต็มหน้าฮะแล้วเก็บสามแต้มในสนามไปได้ เอาครับจะทำยังไงครับนั่นทีมของอาร์ตพิจิตร ส่งมือขึ้นไปครับผมตู้มือขึ้นของอาร์ตพิจิตรเข้าวงมาครับ ลูกนี้จบขึ้นมา ตึบโอ้โหแล้วขึ้นมาเปลี่ยนด้วยครับผมใบนี้ ขึ้นมาได้ดีครับผมแล้วเปลี่ยนเก็บหนึ่งแต้มในสนามให้กับทีมไปได้นะ โอ้ฮะเรามาดูครับผมบอยลพบุรีลูกนี้ตีโดนรับสาม ตีติดรับสี่ฮะ เข้าวงมา นี่จกขึ้นมาแล้วตีโดนโอ้โหหนึ่งสองสามสี่แต้มในสนามเข้าไปนี้
ฮัลโหลว่าไงแม่
ดูครับยกมาแล้วปัง
อืม
โอ้โหลูกนี่ม้วน
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวโทรหาเขาก่อน
ดีดเป็นกิโลเลยครับลูกนี้ ดึงลูกอย่างเยอะครับผมนะทางด้านบอยลพบุรี เอาครับทางด้านทีมของอาร์ตพิจิตรไม่สนใจขึ้นมาคุมโซนใหม่อีกหนึ่งลูกแล้วยัง เปลี่ยนด้วยครับผมใบนี้ แท็กได้ดีแล้วเปลี่ยนด้วย พี่พี่ดองพี่ดอง พี่ดอง เอาครับเรามาดูครับบอยลพบุรีลูกนี้ ตีโดนรับสี่ตีติดรับห้าเหลืออีกหนึ่งใบในมือ เข้าวงมา ลูกนี้จกมาโอ้โหหนึ่งสองสามสี่ห้า แต่ลูกในมือหมดแล้วนะฮะ ฝ่ายตรงข้ามยังเหลืออีกหนึ่งใบครับผมบอกได้เลยว่าลูกนี้ห้ามติดมือห้ามหลุดมือ ห้ามใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าเสียแต้มโคตรเยอะ จบครับตึ้งโอ้โหเสียแต้มทุกคน เสียหนึ่งแต้มให้กับทีมของบังแนนครับ โอ้โหสนามแม่งเข้ายากจริงทุกคนนะ บอกเลยสนามเข้าโคตรยาก เอาครับเรามาดูครับผมในไม้ต่อไป ไม้เมื่อกี้ครับผมทางด้านทีมของ บังแนนได้แต้มไม้นี้มีสิทธิ์โยนแก่นเลือกระยะเล่น แล้วก็จะขึ้นมาคุมโซนก่อนครับ โหเล่นกันโคตรไกลนะ โอ้ได้สิบเมตรเหรอ
สนามสิบสอง
โอ้โห เจ้าว่าอาจจะไม่ จบขึ้นมาบอยลูกดีตึบ โอ้โหใบนี้ drop ขึ้นมาคุมโซนได้ดีครับแล้วเก็บหนึ่งแต้มในสนามไปได้ คุมโซนใบนี้นี่โคตรดีเลยนะ เล่นระยะค่อนข้างไกลเลยทุกคน ประมาณสิบเมตรนะครับโดยประมาณนะ เอาครับเรามาดูครับทีมของอาร์ตพิจิตรครับส่งมือตีไปตีเลย บูม มือตีของทางด้าน อาร์ตพิจิตรครับ จุกขึ้นมาแล้วตีต่ำครับผมใบแรก พอตีต่ำเสร็จปุ๊บเปลี่ยนมือขึ้นมา ดูลายเลยครับผมนะ ดังนั้นตู้อาร์ตพิจิตรครับผมใบนี้จะเล่นตรงไหน มาดูครับผมตู้มือขึ้นของอาร์ตพิจิตรลูกนี้นี่จะขึ้นไปคุมโซนอยู่ตรงไหนฮะ เข้ามา ต้องยืน drop ครับจบขึ้นมาครับ ตึบ โอ้โหเอาครับลูกนี้ถือว่าอยู่ในโซนที่ดีฮะ แล้วสามารถตีได้ด้วยนะ เอาครับทางด้านทีมของอาร์ตพิจิตรไม่สนใจครับส่งมือตีครับผมบูมไปตีเลย เข้ามา จุกขึ้นมาแล้วตีโดนโอ้โหแล้วลูกนี้ตีได้ดีฮะ คือตีโดนแปลกๆครับผมทุกคน ยกมาครับ ตึ้งโอ้โหโดนสีข้างนะ เอาครับเปลี่ยนไปครับเก็บหนึ่งแต้มในสนามไปได้ ทางด้านทีมของบังแนนไม่สนใจส่งมาปุ๊บลพบุรีไป จบขึ้นมาแล้วตีโดนแล้วติดด้วยครับผมได้สองแต้มในสนามเลยครับไปนี้ โอ้โหดูว่ามาร์คลพบุรีครับ ตึก ตีได้ดีจริงๆฮะได้สองแต้มในสนามไป เอาครับเรามาดูว่าผมลูกนี้ทางด้านทีมของ อาร์ตพิจิตรครับ ส่งตู้มือขึ้นไปขึ้นคุมโซนก่อนครับไปนี้ในสนามเสียอยู่สองแต้ม จบขึ้นครับตึก โอ้โหลูกนี้อย่างดิ้นเลยนะทุกคน drop มานี่โอ้โหเห็นได้ชัดเลยว่าลูกดิ้น control ยากมาก นะก่อนอื่นครับขอขอบคุณครับผมพี่มหาชาติพันตานะครับผมนะ ประธานชมรมพิบูลสองสามสองห้านะครับ ที่เชิญเบ็ดเปตองชาติไทยมาถ่ายทอดสดการแข่งขันในรายการพิบูลสองสามสองห้าโอเพ่นครั้งที่สี่ในครั้งนี้ฮะ ก่อนอื่นขอขอบคุณพี่มหาชาติพันตาเป็นอย่างสูงเลยนะครับผมนะ แล้วเดี๋ยวเรามาขอขอบคุณสปอนเซอร์กันทีหลังฮะต้องขอขอบคุณพี่มหาชาติพันตาก่อนฮะที่เชิญเบ็ดเปตองชาติไทยมาถ่ายทอดสดการแข่งขันในครั้งนี้นะครับทำให้ทุกคนทั่วโลกครับผมได้ชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันในครั้งนี้กันทุกคนนะครับ เอาครับเรามาดูครับผมในสนามตอนนี้นี่ยังเสียแต้มอยู่ครับสองเอ่อหนึ่งแต้มในสนามให้กับทีมของบังแนนอยู่ฮะ เอาครับลูกนี้เล่นยังไงครับทีมของอาร์ตพิจิตร เข้ามา จบมาครับ ตึบ โอ้โหดูครับสนามนี้เล่นยากมากเลยยังเสียแต้มอยู่ด้วย ครับในสนามนี่ทีมของบังแนนได้อยู่หนึ่งแต้มแล้ว บอยลพบุรีครับลูกนี้ ตึบโอ้โหต่ำเยอะฮะต้องตีสองฮะตีสองรับสาม ติดหมดรับห้าครับเอาง่ายๆมาร์คลพบุรีครับเหลืออีกสองใบในมือโอ้โห ตีสองรับสามครับคุ้มอยู่นะ กับสวัสดีทุกคนด้วยครับเข้าวงมาลูกนี้ จุก มาแล้วใส่ก่อนครับผมโอ้โหหนึ่งสองแต้มเนี่ยได้แน่นอนครับตอนนี้มาร์คลพบุรี ดูครับภาพช้าครับยกขึ้นมาไปนี้ครับ ปัก สองแต้มในสนามได้แน่นอนตีโดนรับสี่ตีติดรับห้าครับใบนี้พี่ทอง เข้าวงมา ลูกนี้ จุกขึ้นมาหูยห้าแต้มด้วยหรือเปล่าครับอย่างนี้ แล้วลูกในมือเหลืออีกหนึ่งใบครับผมบอยลพบุรีเก็บเลยครับหกแต้มหรือเปล่า เดี๋ยวรอสกอร์ขึ้นนะครับผมนะ โอ้โห ไล่สองแล้วติดหมดฮะ หกหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวรอดูครับว่าสกอร์จะเป็นแปดหรือว่าเป็นเจ็ดหรือว่าเป็นหก แปดครับผม หกแต้มในสนามครับผมไม้เดียว สกอร์เลื่อนเป็นแปดต่อหนึ่งเลยฮะเอาครับเรามาดูครับผมในไม้ต่อไป ไม้เมื่อกี้ครับผมทางด้านทีมของบังแนนได้แต้มเจาะขึ้นมาตึบ โอ้โห สนามแม่งแข็งเกินต้องปรับนะ
ถ้ายิ่งปรับก็ยิ่งอย่าไปใหญ่
เอาหินออก มัน มันมันมันไม่ได้
เดี๋ยวลองดูก่อนถ้าเอาหินออกมันจะเข้ายากหรือเปล่า
เอาครับลูกนี้เข้ามาโอ้โหแค่นี้เข้ายากมากแล้วฮะ ตึบ แค่นี้ก็คือเข้ายากมากๆเลย เอาครับลูกนี้ขึ้นคุมโซนได้ดีครับทีมของอาร์ตพิจิตร มาร์คลพบุรีครับลูกนี้ เดินมาที่วงครับตีโดนรับหนึ่ง ติดครับต้องติดด้วยนะครับ เข้าวงมา จุกขึ้นมาแล้วตีโดนโอ้โห แล้วติดไปเลยครับใบนี้น้องมาร์คลพบุรี ยกมา ปับ ไปโคตรแม่น ยังไงพี่ เอาครับเรามาดูครับทางด้านทีมของอาร์พีจีจะเล่นยังไงฮะ ลูกนี้เข้ามา ลูกนี้จบขึ้นมา ตึบ โอ้โหแล้วขึ้นดีด้วยครับ ตู้ครับมือขึ้นของอาร์พีจิตใบนี้ขึ้นมาเปลี่ยนแล้วเก็บหนึ่งแต้มในสนามให้กับทีมไปได้ เอาครับเรามาดูครับผมมาร์คลพบุรีลูกนี้ตีโดนรับหนึ่งตีติดรับสองครับ ใบแรกนี่ม้วนเลยนะฮะ มาร์คลพบุรีใบที่สองเข้าวงมาใบนี้ จะไปตรงไหนจะโดนยังไงครับลูกนี้ จกขึ้นมาอีกหนึ่งใบแล้วใส่คาไปอีกหนึ่งเม็ด โอ้โหลูกขึ้นนะ เข้าใกล้ติดใกล้ครับผมนะ อยู่ไกลติดไกลแล้วลูกนี้สลับดอกไปครับเปลี่ยนสีไปเลย สองแต้มในสนามนี่เกิดจากลูกตีล้วนๆเลยฮะ เอาเรามาดูครับลูกนี้ ทางด้าน ตู้ลตู้อาร์ตพิจิตรลูกนี้ขึ้นมาคุมโซนแล้วหลุดโซนไปเยอะเลยสนามเนี่ยมันเข้ายากนะทุกคน ถ้าตีติดได้นี่ถือว่าได้เปรียบมากเลยฮะ แล้วมาร์คตีติดสองใบอย่างนี้โอกาสเกมในไม้นี้มีสูงมากเลยฮะ โอ้โหและลูกในมือก็ยังได้เปรียบด้วยนะ เอาครับเรามาดูครับอาร์ตพิจิตรส่ง บูมือตีไปตีก่อนเลยแล้วลูกนี้ติดไปครับแต่ยังไม่เปลี่ยนนะฮะ เอาครับตีโดนรับหนึ่งตีติดรับสองคืนนะใบนี้ดังนั้นทีมของอาร์ตพิจิตร ส่งบูมมือตีไปตีอีกซ้ำอีกหนึ่งใบครับลูกนี้ ตีโดนรับหนึ่งตีติดรับสอง จบขึ้นมาแล้วตีโดนขยายโซนไปครับผมได้หนึ่งแต้มในสนามครับน้องมาร์คลพบุรีกะจะตีติดใบนี้ฮะ เพื่อให้มีเปอร์เซ็นต์ในการปิดเกมได้สูงครับผม คือถ้าลูกนี้น้องมาร์คตีโดนมานะ ผมว่าโอกาสเกมเนี่ยมีค่อนข้างสูงเลยทีเดียวครับผม เอาครับมาร์คลพบุรีเข้าวงมา ลูกนี้ถ้าตีติดอีกใบนะเตรียมสวัสดีกันเลยบอกเลย จบขึ้นมาแล้วตีโดนครับผมเปลี่ยนเฉยๆอ่า ถือว่าตีได้ดีครับผมเปลี่ยนอย่างนี้ถือว่าใช้ได้ นะยกมาใบนี้ครับตึ้ง เปลี่ยนไปครับผมได้หนึ่งแต้มในสนาม เอาครับเรามาดูครับลูกนี้จะทำยังไงครับใบสุดท้าย ลูกนี้ จบครับตึบโอ้โหแล้วหลุดไปครับผม บอยเหลืออีกสองใบในมือฮะ บอยลพบุรีถ้าสองใบนี้ขึ้นได้เนี่ยจะปิดเกมเลยนะครับ เข้าวงมาครับ ตึบโอ้โห ง่ายๆแล้วเหลืออีกใบเดียวครับก่อนอื่นครับขอขอบคุณผู้สนับสนุนการแข่งขันในครั้งนี้ครับขอบคุณนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรีครับ นางอรพินจิรพันธ์วานิชนะครับนะ ก็เป็นผู้สนับสนุน หลักเลยนะครับผมนะ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรีครับจบแล้วครับผมนะสิบเอ็ดต่อหนึ่งครับผมทีมบังแนนเอาชนะอาร์ตพิจิตรไปได้นะครับ